ที่แล้วเธอไม่มา
ไม่มาเลยอ่ะ โกรธแม่ค้าอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ได้โกรธเอาอีกแล้ว
แล้วอ่ะ หายไปหายไปกี่วันนะสามวัน
ไม่ได้โกรธ
เออ
หายเฉยๆคิดถึงกันแล้วสิ
เออ หาย หายเฉยๆอ่ะ
มันเหมือนขาด
คิดถึงหนูแล้วสิเขินละ
คนที่สิบนะ เรา
แต่ดีแล้ว กินน้ำอะไรวันเนี้ย
มาคนเดียวด้วยนะ
โกโก้ค่ะ
เหมือนเดิม โกโก้สามแก้ว คนเดียว
แก้วเดียวค่ะ
อ๋อแก้วเดียว
เดียวเดียว วันนี้ไม่มีใครครบ
มีค่ะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวไปค่ะ
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไอเดียมึงช่วยกูดิเขาถ่ายกูเนี่ย เนี่ย
เข้าไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้
ไอ้อย่าเพิ่งถ่ายหนูอายเขา
ใครเอาเขาอะเขาคือใคร
เขาคน
เออ
โอ๊ย หนูอายเขาขยันถ่ายอ่ะ เมมเต็มบ้างไหมเนี่ย
สี่สิบบาท
ไม่เคยเต็มเลยเมมเครื่องเนี้ย
เย่มีเป็นพันๆกิก
เออ
จริงเหรอ
จริง
ชงโกโก้ค่ะ
นี่ โอ้ยที่เจาะมันมีไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ค่ะ มันรูเล็กเกินค่ะโอ้ยอยากจะออกเลยรูเล็กเกิน
โอ้ พระเจ้า
นี่ก็ถ่ายทุกขั้นตอน ตั้งกล้องถ่ายเลย
อืม
อ่า นี่
ตั้งเป็นวอล์กเลย
เขาเขา อ่ะ
เปลี่ยนใจอยากกินชาไทยแล้วค่ะ
พูด
ไม่ได้แล้วค่ะ ชงไปแล้วค่ะ
น้ำเท่าไหร่อ่ะ
ยี่ห้า
สามสิบ